สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวย่าพากินแล้วนะคะ วันนี้สาวย่าจะพามากิน แกงปลาดุก หรืออ่อมปลาดุก อ๋อโอเคไม่เป็นไร แล้วก็จะมีผัก แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยค่ะ เขาเรียกอะไรไม่รู้อ่าน้ำพริกปลาร้าพี่เขาให้มาเขาบอกว่าน้ำพริกปลาร้าที่มาแต่ เอ่อนครสวรรค์นะฮะก่อนจะมาแซ่บๆกับสาวย่าสาวย่าก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe สาวย่าด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ มาค่ะมากินกับสาวย่าสาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ทุกคนคะสู้ๆนะคะโอเคค่ะ มาจ้ะ วันนั้นมันมีเพื่อน เวลาสาวย่าพูดไปใช่ไหมมันจะเหมือนคนฟันหลอนนะเพื่อนมันบอกว่าแม่มันบอกมึงมีเงินทำไมมึงไม่ทำฟันวะอะไรอย่างเงี้ยมันว่าอย่างงี้นะ คนเราบอกบอกว่าไม่เอาหรอกกูไม่ทำหรอกกูเสียดายเงิน เก็บเงินไว้เลี้ยงดูพ่อแม่ดีกว่า เพราะว่าสาวย่าเคยเคยเคยไปปรึกษาหมอแล้ว เพราะตอนนั้นสาวย่าผ่าฟันคุดออกใช่ไหมคะผ่าฟันคุด เสร็จตอนนั้นเขาเรียกอะไรนะ เกี่ยวกับดัดฟันเนี่ยเข้ามาใหม่ๆนะฮะแล้วทีนี้สาวย่าก็เลยไปถามหมอ หมอก็บอกว่าถ้าคุณเอาออกอีกอีกก็ต้องเอาถอนอีกแปดแปดซี่แปดซี่เสร็จปุ๊บแล้วก็ ตอนนั้นเขาบอกยอดสาวย่ามาว่าน่าจะประมาณแปดหมื่นนะฮะเพราะว่าสาวย่าถามที่เอ่อสุขุมวิทสามสิบเก้านะคะตอนตอนนู้นนานมากแล้ว หืมแล้วก็ว่าอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ใส่ประมาณสองปีเขาว่าอย่างเงี้ยใส่สองปีแต่ก็สองปีก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าฟันจะเข้าไอ้นี่หรือเปล่าเอออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะสาวย่า ถ้าสมมติไม่มีปัญหาเรื่องฟันเรื่องอะไรก็ช่างมันเถอะใช่ไหมคะเก็บเงินไว้ให้ส่งเลี้ยงดูพ่อแม่ดีกว่า อืมอร่อยนะเพื่อนเนอะ ถ้าสาวย่าไม่พูดก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าพูดมันจะเหมือนแบบ เหมือนคน ฟันหลอเหรอเหมือนคนอะไรไม่รู้อืมมีมีหลายคนอยู่ มีหลายคนบอกอยู่ ตัวสาวย่าเองก็ไม่ได้อะไรถ้าเออแต่นอกจากว่าถ้ามีปัญหาเรื่องฟันอ่าถ้าต้องได้ทำอันนั้นก็คือทำ สาวย่าคงเอาไว้ถอนทีเดียวแล้วใส่ฟันปลอมเลย เก็บเงินไว้พ่อแม่ใช้ดีกว่า อืม ใครทำงานก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะคะวันนี้ อุ๊ยน้ำพริกอันนี้อร่อยอะ น้ำพริกปลาร้า เพิ่งออกจากถุงก็เลยมาใส่กล่องไว้ กินไม่หมดจะได้ปิดเลย อืม ตอนแรกว่าจะหมกหม้อนะคะ ก็เลยเฮ้ย เดี๋ยวกินแล้วไม่มีอะไรซด อืม